เราไม่กลัวฝ้าเราเรากลัวตา เรายืนนานไม่ได้นะตา
โอ้โหคนเยอะทีเดียวนะครับท่าน ไม่รู้ว่ามาจากไหนครับเนี่ยอยู่ที่พาหุรัตน์อีกจุดหนึ่งนะครับท่าน สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับมาดูที่ตลาด พาหุรัตน์ครับท่านหรือว่าวังบูรพาเนี่ยนะครับท่านดูสิครับเนี่ย มีแต่เยอะแยะไปหมดเลยครับสวยงามนะครับท่านนี่เวลาประมาณสี่โมงเย็นครับท่าน ที่ผมเดินเข้ามาเนี่ยครับ คือผมอยู่ไกลมากครับกว่าจะมาถึงโอ้โหครับผมอยู่รังสิตนะครับท่าน ที่ทำงานของผมครับวันนี้วันอาทิตย์ ผมหยุดงานครับก็เลยได้เดินมา ถ่ายให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านดูครับท่านผมก็มานานแล้วครับเมื่อก่อน ตั้งแต่ก่อนโควิดมานู่นครับท่าน ไม่ได้มาอีกเลยครับเพิ่งได้มานี่แหละครับท่านก็หลายปีอยู่พอสมควรครับ วันนี้จะมาดูครับว่าวันอาทิตย์เนี่ย ที่ผมมาช้าครับคนไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่แล้วไม่เหมือน ตอนก่อนโควิดเข้ามาครับโอ้โหเพียบเลยครับท่าน วันนี้ก็โอเคอยู่นะครับก็ยังพอมีอยู่นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรครับท่าน เข้ามาเดินดูเดินชม ของซื้อของขายทุกอย่างครับในนี้ครับมีเยอะแยะไปหมดเลยครับท่านดูนี่ครับ อย่างนี้ครับเสื้อผ้าอย่างนี้ครับ โอ้พัด อย่างนี้ก็มีนะครับท่านดูดีๆนะครับ นี่ครับ พัดครับนี่ครับ พวงกุญแจก็มีเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ที่เป็นที่ พาหุรัตน์นะครับหรือว่าวังบูรพานั่นแหละครับอันเดียวกันนะครับ นี่ครับ ประมาณสี่โมงเย็นที่ผมมาถึงเนี่ยก็เพิ่งเดินเข้ามานี่แหละครับท่าน รีบถ่ายรีบกลับครับ กว่าจะถึงบ้านโอ้โห รถติดมากเลยครับช่วงนี้ ต้องรีบๆหน่อยครับ เดินไปดู ดูสิครับผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย อือหือ
ಸರಿ ಆಯ್ತು ಬಾ. ಈಗ ದಕ್ಸ್ಗೆ ಸಾಫ್ಟ್ವೇರ್ ಕೊಡ್ತೀರಾ? ದಕ್ಸ್ಗೆ ಇಷ್ಟ ಆಗುತ್ತೆ ಬಾ, ದಕ್ಸ್ ತೋರಿಸ್ತೀನಿ.
คนก็เยอะพอสมควรนะครับเนี่ยถ้าดูไปดีๆ แล้วเดินเข้าไปลึกๆเนี่ยครับโอ้โหครับ ผมมาอีก ฝั่งหนึ่งครับเดี๋ยวก็จะทะลุออกไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือ ออกไปทาง สำเพ็งเลยครับ ผมมาจากพาหุรัตน์ครับ เพราะว่าเข้าแต่ทาง สะพานพุทธนี่แหละครับ เราก็เดินเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่แหละครับ ผมเพิ่งมาถ่ายเอาตอนที่จะเข้าซอยนี้แหละครับท่าน ตอนที่แรกยังไม่ได้เข้าถ่ายหรอกครับ มาให้พี่เพื่อนน้องๆท่านดูว่า ถ้าจะมาเที่ยวสำเพ็งก็ สำเพ็งพาหุรัตน์หรือว่าเยาวราชนะ ถ้ามาเยาวราชแล้วก็อย่าลืมนะครับ วังบูรพาของซื้อของขายเยอะแยะไปหมดครับ ท่านจะได้เห็นได้จับจ่ายใช้สอย เพียบเลยนะครับ ดูสิครับแต่ละร้านกระเป๋าก็เยอะแยะไปหมดนะครับท่าน ดูดีเลยนะครับ แบบนี้สิครับที่เขาบอกว่า ของซื้อของขายเยอะเลยเราต้องมาที่พาหุรัตครับผมไม่เคยเชื่อครับถ้าผมไม่เห็นกับตาครับ เมื่อก่อนเคยเชื่ออยู่ครับแต่ของไม่เยอะเหมือนทุกวันนี้นะครับ เมื่อผมมาที่แบบที่แรกๆเลยตอนนี้ไม่มีอะไรเลยครับนี่แถวนี้ครับเงียบสนิทจิกเจือไปเลยครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับเนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะซะเหลือเกินครับ แค่ผ่านมา เดือนสองเดือนนี้ครับมกราคมพานี่ครับ คนเข้า นักท่องเที่ยวเข้ามาเมืองไทยเราถึงหกล้านกว่าคนเลยนะครับท่าน หกล้านเลยนะครับไม่ธรรมดานะครับ ส่วนมากเราเป็นชาวต่างชาติที่เป็นประเทศจีนมั่ง มาเลมั่ง แบบยุโรปก็รัสเซียละอันดับหนึ่งอันดับต้นๆเลยครับที่เข้ามาครับ บ้านเรานะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็มาบ้านเราที่ มาเที่ยวอยู่ สถานที่ต่างๆในที่ท่องเที่ยวของ เมืองไทยเรานั่นแหละครับท่าน ดูสิครับเนี่ย มันเยอะขนาดไหนรถซื้อของขายครับ อือหือ คนก็เยอะแยะพอสมควรนะครับ เอาละครับทางนี้ผมไม่ไปแล้วนะครับท่านผมจะกลับไปทางเดิมแล้วก็เข้าซอยอีกฝั่งหนึ่งไปดูครับว่าจะเป็นยังไงครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปก่อนนะครับ มาไปต่อนะครับ นี่ครับเดินเข้าซอยเล็กอีกแล้วจะทะลุสำเพ็งแล้วนะครับเนี่ย ใกล้ถึงแล้วครับจุดรอยต่อระหว่างสำเพ็งกับพาหุรัตครับ จะถึงอยู่ลำมาล่อแล้วครับเนี่ย ดูไปเรื่อยๆนะ นี่ครับ ข้อมือปีเสื้อครับพวกที่ เสริมโชคลาภเอามาอย่างนี้นะครับมาดูเลยครับเป็นแบบนี้ครับ ไม่กี่บาทครับ สิบห้าบาท อย่างนี้นะครับ ตัวตุ๊กตาข้างล่างก็มีนะครับเนี่ยที่สวยอย่างนั้นรูปหมีครับ ดูสิครับของเยอะแยะเลยครับพัดลมเด็กก็มีครับเนี่ย
ก่อนนะคะ อะไรบ้างจ๊ะ
กิฟช็อปครับ ดูต่อครับคนเยอะเหลือเกินครับ คงไม่ไหวเลยเนี่ย โอ้ดูสิครับแต่ละร้านเยอะมากเลย
สัญญาณกลับขึ้นมาแล้ว
นี่ครับ ขาตั้งโทรศัพท์ครับท่านดูสิครับเยอะแยะไปหมดเลยครับนี่ขาตั้งโทรศัพท์ครับอยู่ที่พาหุรัตนะครับ ซอยเล็กๆเข้ามาเนี่ยนะครับ สุดยอดเลยนะครับสวยงามมากครับ เราก็เดินไปต่อเลยนะครับจะออกไปทางไหนดีเนี่ยทะลุไปเลยเดินตรงไปเรื่อยๆเลยครับ จะได้เห็นอะไร เยอะแยะไปหมดเลยครับ
ไปที่นะบอก
นี่ครับ ป้ายเต็มไปหมดเลยนะครับกระเป๋าอันละเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยหกสิบร้อยแปดสิบอะไรประมาณนี้อันละร้อยก็มีครับ นี่ครับหมวกสวยๆเลยครับเนี่ย รองเท้าก็มีครับรองเท้าฟองน้ำนะครับ ดูสิครับนี่ สวยงามทั้งนั้นเลยครับกระเป๋าก็มีครับเนี่ย สุดยอดทีเดียวครับท่านแบบนี้ครับสุดยอดเลย โอ้โหผมสงสัยจะต้องซื้อหาไปสักอย่างแล้วนะครับเนี่ยแบบนี้หายากมากเลยนะครับ ดูสิครับร้านนี้ ใหญ่มากเลยครับเนี่ย ของเต็มเลยครับ ไปต่อครับ ดูนี่ครับ เสื้อผ้าสวยๆของ เด็ก เด็กผู้หญิงครับ เดี๋ยวนี้ครับปืนฉีดน้ำใกล้สงกรานต์แล้วนะครับซื้อไปเผื่อไว้ก็ได้ครับท่านโอเคครับเนี่ย gift shop ครับนี่แบบนี้ครับ โอ้กระเป๋าสวยๆทั้งนั้นเลยครับ เดินไปต่อนะครับ จะทะลุแล้วครับเนี่ยอีกนิดเดียว จะทะลุแล้วไปเรื่อยๆเลยครับไปดูเรื่อยๆเลย คนก็เยอะพอสมควรครับของซื้อของขายเยอะแยะไปหมดเลยครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านครับ ที่ยังไม่เคยมาเที่ยว ตลาดพาหุรัตน์หรือว่า วังบูรพาพาหุรัตน์อันเดียวกันนั่นแหละครับท่านเดินเข้ามาดูครับซอยนี้ท่านจะตื่นตาตื่นใจทันทีแน่นอน สิ่งที่ไม่เคยเห็นอาจจะเห็นสิ่งที่ ไม่คิดว่าจะเห็นก็เห็นแน่นอนเลยครับ มันจะไม่มีอะไรแปลกแตกต่างไปหรอกครับท่านอย่างที่เขาถ่ายไปให้ดูแทบทุกคลิปไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับก็เหมือนๆกันหมดแหละครับท่าน แต่ที่ให้ผมอยากให้มาเที่ยวก็คือเห็นของจริงนี่ก็ครับดีเห็นในรูปในภาพ เดินเที่ยวก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องซื้อ หรือมาเที่ยวดูว่าอันไหนถ้าเราต้องการก็ค่อยซื้อถ้าเรา ไม่คิดว่าไม่ถูกใจก็ไม่ต้องซื้อก็แค่นั้นเองแหละครับท่าน นี่ครับจะทะลุแล้วนะครับ ผมว่านี่ครับปากซอยจะถึงแล้วผมว่าแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับท่าน เพราะว่าเมื่อเมื่อสองสามวันก่อนผมก็ถ่ายไปสำเพ็งแล้วอันนี้ผมจะไม่ยอมถ่ายแล้วครับเนี่ย ขอให้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่าน โชคดีมีความสุขด้วยนะครับ